มา มาแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละ แนวแซ่บสุดหรูหรา อลังการงานสร้าง <laughs> มา คำใหญ่ พ่อแม่ข่อย มาเด้อ กินข้าว พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน อย่าสั่น อย่าสั่น สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวเดือนได้ซุปเห็ดแล้วล่ะเด้อจ้าเด้อ มาเด้อกินกับข่อย ซุปเห็ดแจ่วเห็ดก็ว่าไป <laughs> กินกับอีหยัง ส้มผักแป้นค่ะพี่น้อง ส้มผักแป้น ผักแป้นที่ซื้อมาล่ะจ้ะ เป็นแล้วเนาะ เป็นโดนแล้วจ้ะ เอาใส่ตู้ไว้ คั่นใส่กะหล่ำ ผักลวกกะ กระเจี๊ยบลวก คะน้าลวก ถั่วลันเตาลวก หน่อไม้ฝรั่งลวก แล้วก็ผักสดนี่ค่ะ ชีหอม ชีลาว มาเด้อจ้ะ ถั่ว คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อย่าสร้างแมวเป่ากินก่อนเขา เพิ่นว่ามันจะสร้างหลายคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ จวดโลด สร้าง อย่าสร้าง องุ่นดอง ขอซดน้ำส้มผักก่อนได้ปะ แซ่บจ้ะ แมวหมัก มาค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว วันนี้ข้าวเหนียวอันเนี้ย เอากำ สาวเดือนจะทำมะม่วง มะม่วงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วง ให้แม่ย่ากับคุณสามี โอ้ย มา มาแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละ แนวแซ่บสุดหรูหรา อลังการงานสร้าง มา คำใหญ่ จับ คะน้าลวก ได้ลวกโดนค่ะ มันจั่งกรอบ ลวกปุ๊บ เอาไปนอกน้ำเย็นโลด พ่อแม่ข่อย มาเด้อ กินข้าว พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน อย่าสั่น อย่าสั่น หิวข้าว เยี่ยม มาพี่น้อง เอิ้นแล้วเอิ้นอีก น้องแซ่บเนาะ บ่มักมัน เวลาลวกเป็นยาง แล้วลวกโดน ลวกโดนก็เป็นยางหลาย น้ำร้อนทิ้งลงไป ครับ เห็ดเผิ้งที่เก็บมา เข้ากันนะ อันนี้มีแต่ผักนะจ๊ะ ไม่มีเนื้อสัตว์ อาหารเพื่อประโยชน์ ส้มแซ่บ <laughs> นกสด <laughs> ก็เดิงเดียงดัง เป็นอย่างแซ่บนะ คำใหญ่หรอก คุยเอา ผักชี <laughs> มันก็ไทยเลยพี่น้องเนี่ย ที่หอม ไทยเขามันกินฮากมันเนาะ บ้านเขาอะขายแบบทั้งรากเลย ฝรั่งตัดออกแล้วจ้ะ อันนี้มาจากไทยอะ มันฝรั่งอวบๆ เอาไปย่างก็ยังค่อยแซ่บเลย ย่างคือเห็ดบ้านเฮา ตำแจ่ว ดีงามเลยจ้ะ บ่ได้ตัด หอมผัก ต้องกะหล่ำ ผักแป้น บักพริก แต่คำสิบอก มีความสุข <laughs> ได้กินอาหารบ้านๆ แบบแซ่บๆ เนาะพี่น้อง คำใหญ่เลย หอม ย่างแบบนี้เนาะ หอมแซ่บ สั่นบ่เซา <laughs> มื้อละเป๊กพอ หลายเป๊กเมาเลยจ้ะ กินเป็นยาค่ะ กินอะไรทุกอย่างที่พอดีพอดีมันก็จะเป็นยาเนี่ย หลายมันก็จะเป็นโทษ จริงค่ะ กินก็มีขอบเขต โดนกิน หลายๆ สังสรรค์น่ะ กินโลด โดนกิน <laughs> เอาเรื่องอยากสร้างจ้ะ บ่มีเวลาเฮ็ดค่ะ มีเวลาก็ได้เฮ็ดนี่ล่ะ มันหลายอย่าง จี่เห็ด นึ่งข้าว บ่เบิดก็ไปใส่ตู้ไว้ แจ่วค่ะ โอ้ย มีแฮง เบื่ออากาศยามนี้ ยามหนาว ใกล้เข้าฤดูแบบว่าหิมะตกอะค่ะ หนาว เพราะว่ามันจะมีฝนชุกชุ่มเลย มันก็จะเกิดความหนาวความชื้น หิมะก็จะตก ไปเลิกเรื่องดัง ตำแจ่วมีผักหลายๆ ผักลวก ผักหนึ่ง ผักลวก ผักสด จักว่า แซ่บ เข้ากันนะ ส้มผัก แจ่ว บ่ไหว เผ็ด ปากบาง กินแจ่ว กินแจ่วหลาย บ่สู้เผ็ดปานใดค่ะ อันนี้ก็ตำจักหน่อยก่อน หกเจ็ดหน่วย กับบักพริกหยวก ตำเผ็ดคุยบ่แซ่บจ้ะ แม่นบ่ พี่น้องว่าบ่ ผู้ใดก็มัก บางคนก็มักเผ็ดเนาะ ข้อยมักพอดีพอดี ผักชี แจ่วแซ่บ ว่าสิซื้อมาผัดพี่น้อง คลิปข่อยคือยาวว่าซั่น เอา กินโทนแซ่บ ไปแล้ว คำนี้ กินมันอิ่มค่ะ บ่เบิดก็ไปใส่ตู้ มันก็ใส่ตู้ได้ เอาละพี่น้องจ๋า สาวเดือนขออนุญาตกินให้อิ่ม กินบ่อิ่ม <laughs> กินบ่เบิด ข้อยก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ใส่ตู้เย็นได้คือเก่าค่ะ มันส้มแล้วก็เอาไปใส่ไว้ กินยามเฮาหิว ได้แลงหนึ่งพอดีค่ะ ข้าวเหนียวก็ยังอยู่ ผักลวกก็เหลือ ทำเพื่อล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดหลายรอบหลาย เฮาบ่มีเวลา ค่ำมาก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้คุณสามี <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ